บาทค่ะ แล้วก็ในส่วนของต่างชาติผู้ใหญ่ 100 เด็ก 150 ค่ะ ในส่วนของเราคือกว้างมาก 470 ไร่
ถ้าเขามาเป็นหมู่คณะนี่
ค่ะมาเป็นหมู่คณะก็ต้องแจ้งเราก่อนนะคะเพราะว่าเราจะต้องมีเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ
อ๋อ
แล้วก็นำพานำชมอะไรตามจุดต่างๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาหมู่คณะก็เหลือ 70 บาทต่อคนค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกังวลว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วกว้างสถานที่กว้างทำยังไง เรามีบริการรถไฟฟ้าชมสวนค่ะเรามีบริการฟรี
อ๋ออันนี้เอาฟรีกำลังจะถามว่าเสียค่าใช้จ่ายไหม
ค่ะฟรีแล้วก็ถ้าใครอยากจะออกกำลังกายไปด้วย ก็เรามีการบริการปั่นจักรยานให้คันละ 60 บาท จะปั่นทั้งวันเลยก็ได้นะคะหรือว่า
ก็คือ 100 บาทคุณชมได้ทั้งวันแหละ
ใช่ค่ะใช่ทั้งวันเลยค่ะ
แต่อยู่ที่นี่ทั้งวันได้เลย
ใช่ค่ะ
มีเวลาเปิดเวลาปิด
เปิด8 โมงเช้าปิด6 โมงเย็น
8 โมงเช้า6 โมงเย็นก็ถือว่ายาวนาน
ใช่ค่ะแล้วก็เปิดทุกวันด้วยนะคะ ย้ำนะคะ เปิดทุกวันค่ะ
ปุ้ยคิดว่าถ้าเขามาแล้วเขาจะได้อะไรกลับไป
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาถึงปุ๊บเนี่ยคือหนึ่งก็จะได้แบบในศึกษาในส่วนของพวกอาคารนิทรรศการของเรานะคะ แล้วก็ศึกษาเรื่องความสวยงามความองค์ความรู้ของพันไม้ต่างๆ ที่เราบอกว่าไม่ได้มีแค่ความสวยงาม เรายังมีแบบป้ายองค์ความรู้อะไรสอดแทรกให้ด้วยค่ะ แล้วก็ได้สูดบรรยากาศที่สดชื่นกลับไปเหมือนแบบได้ refresh ตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเหนื่อยๆจากการทำงานค่ะมาที่สวนของเราคือคุณสามารถผ่อนคลายได้
อ๋อ คือถ้าใครมาเชียงใหม่นั้นมาที่นี่ต้องแวะมาที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือที่นี่มันไม่ใช่แค่ชมอย่างเดียว
ค่ะ
ถ้าให้พี่พูดตรงๆก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งเรียนรู้
ใช่ค่ะแหล่งเรียนรู้ค่ะ
ทั้งดอกไม้ต้นไม้ธรรมชาติรวมถึงสถาปัตยกรรมนั่นคือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของเราที่คอย
ถูกค่ะ
แนะนำและดูแล
อืมค่ะ
ใครที่แบบว่าอยากสนใจเจาะรายละเอียดลึกๆมาติดต่อฝ่ายประชาสัมพันธ์ของที่นี่ได้ที่พร้อมทุกคนในการดูแลก่อนจะจากกันไปวันนี้เราอยู่กับน้องปุ้ยและมีน้องเมย์ที่เป็น
อือฮึ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ช่วยประสานงานนะคะ
ค่ะ
คืออย่างนี้รายการของเรา Change into Magazine เป็นหนังสือที่ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คน Change into การเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ไปในทางที่ดีขึ้นในฐานะปุ้ยเป็นเจ้าหน้าที่นี้มากี่ปีแล้วคะ
10 กว่าปีเลยค่ะ
10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
เกิดบางคนเขาสิ้นหวังท้อแท้แล้วก็อยากจะแบบมีพลังแบบปุ้ยได้พลังจากต้นไม้และดอกไม้แล้ว
ค่ะ
บอก คนดูหน่อยว่าเราควรจะทำตัวยังไงที่จะแบบหรือให้กำลังใจเขายังไงหรือจะมีคติแนวทางยังไง
ค่ะในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะคือเห็นจากหลายๆคนจากคนรอบตัวเนี่ยค่ะก็คือแบบว่าอาจจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้างบางคนก็แบบอาจจะฮึดปรับชีวิตแล้วก็แบบว่าเหมือนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ยค่ะก็อย่างน้อยก็คืออยากให้คนตั้งสติก่อนแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทำในสิ่งที่ชอบหา สิ่งที่แบบคลายเครียดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบแต่ละคนความเครียดระดับไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ คือคนในครอบครัวค่ะเป็นที่ปรึกษา
แล้วที่สำคัญที่นี่มีแบบว่าสอนเรื่องการปลูกเรื่องการดูแลต้นไม้ไหมคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ มีค่ะ
มีแล้วเป็นคอร์สอบรมหรือเราเสียค่าใช้จ่ายไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สอบรมเราก็จะมีเป็น ในส่วนของแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปเงี้ยค่ะ
มีค่าใช้จ่ายไหมคะใน
มีค่ะมีค่าใช้จ่ายแล้วแต่ราคาก็แล้วแต่คอร์สค่ะอย่างถ้าเกิดว่าแบบถ้าเป็นของเด็กเนี่ยค่ะที่จะมี
อืม
ในช่วงสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการดูนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เห็นตอนวันนี้ก็จะมีในส่วนของการขยายพันธุ์กล้วยไม้ใช่ค่ะ
อื ม ขยายพันธุ์ต้นไม้ใครอยากมีอาชีพมาที่นี่เพราะเป็นแหล่งเรียนรู้
ถูกค่ะใช่ค่ะ
ก็สามารถให้อาชีพคุณได้ด้วย
ใช่ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วนี่ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ขอเชิญปุ้ยเชิญคุณผู้ชมเลยเพราะว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหน้าร้อนเขาบอกว่าบางทีที่นี่มาเฉพาะหน้าหนาวอย่างเดียวหน้าร้อนหน้าฝนมาได้ไหม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ของเรานะคะเปิดให้บริการทุกวันค่ะแต่ละ season แต่ละวันนี่คือความสวยงามนี่คือสามารถแบบหาชมได้ตลอดทั้งปีค่ะสวยสวยตลอดทั้งปีถ้าเกิดว่าเป็นช่วงนี้ก็จะมีในส่วนของไม้กลุ่มสีค่ะที่กำลังผลิบานนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะเพราะว่าในสวนของเราค่ะร่มรื่นมากต้นไม้ของเรามีกว่าล้านกว่าต้นค่ะถ้าเกิดว่าใครมาก็คือแบบสามารถมาเที่ยวได้ทั้งปีถ้าเกิดว่าหน้าฝนก็จะมีในส่วนของดอกหน้าฝนคือดอกปทุมมาค่ะ ถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นไม้ดอกเมืองหนาวที่เราส่งเสริมเกษตรกรบนพื้นที่สูงค่ะมาจัดแสดง
เพราะฉะนั้น100 บาทคุ้มมากมายคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นการเอามาต่อยอดเพื่อที่จะดูแล
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่รวมไปถึงต้นไม้ที่จะสวยสดงดงามแล้วก็เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกับธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องปุ้ยแล้วก็น้องเมย์นะคะ
ค่ะ
จากเป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์แล้วก็ทำงานมา10
หลวงราชพฤกษ์ค่ะ
กว่าปีแล้วต้องขอบคุณมากๆและเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้น ดูด้วยทางเขาเรียกว่าทางจอของ YouTube แล้วอาจจะไม่ชัดเจนเดินทางมาเถอะค่ะ
ค่ะ ค่ะมาชมด้วยเองมาชมด้วยตาตัวเองค่ะ
น้องปุ้ย มาชมด้วยตาของตัวเองเพราะที่นี่น้องเขายืนยันแล้วว่าสวยตลอดทั้งปีใครรักต้นไม้ มาชมนะคะงั้นวันนี้เราลาไปด้วยกันสวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะ